นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคต พึงกล่าวเช่นนี้ว่า พระสมณโคดมเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิด ด้วยติรัจฉานวิชา เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิด ด้วยติรัจฉานวิชาเห็นป่านนี้ คือ ทายอวัยวะ ทายนิมิต ทายอุปาท ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟ ทำพิธีซัดรำบูชาไฟ ทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธีเติมเนยบูชาไฟ ทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ ทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพลีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะ ดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นา เป็นหมอปลุกเสก เป็นหมอผี เป็นหมอลงเลขยันต์คุ้มกันบ้านเรือน เป็นหมองู เป็นหมอยาพิษ เป็นหมอแมลงป่อง เป็นหมอรักษาแผลหนูกัด เป็นหมอทายเสียงนก เป็นหมอทายเสียงกา เป็นหมอทายอายุ เป็นหมอเสกกันลูกศร เป็นหมอทายเสียงสัตว์ ที่ยกมานี้เป็นการเลี้ยงชีพโดยทางผิด ด้วยติรัจฉานวิชา จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ด้วยการใช้ภาษาภาษาทางโลก ปกติการใช้ชีวิตทางโลก โลกเรากำหนดว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล ที่ทุกประเทศบนโลกนี้ใช้สื่อสารระหว่างกัน แต่ว่าประเทศแต่ละประเทศต่างก็มีภาษาที่ใช้ภายในประเทศเป็นของตน เป็นต้นว่าประเทศไทยเราก็ใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลาง เป็นภาษาราชการ แต่กระนั้นก็ตามประเทศไทยก็แบ่งเป็นภาค แต่ละภาคต่างก็มีภาษาเป็นของตน ภาคใต้ก็พูดใต้ ภาคอีสานก็พูดอีสาน เหล่านี้เป็นตัวอย่าง ธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศ เป็นการประกาศธรรมวินัยที่ใช้ภาษาโลก ใช้ภาษาทางโลกเพื่อสื่อ สื่อเพื่อให้เกิดความเข้าใจและนำไปปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริง ภาษาธรรมในยุคปัจจุบัน เหตุปัจจัยของชาวโลก และชาวเราได้มีภาษาที่เรียกว่าบาลีเป็นต้นฉบับเพื่อใช้ในการสื่อสาร และภาษาบาลีก็ต้องแปล แปลเพื่อสื่อ สื่อเพื่อให้เข้าใจ เข้าใจตามภาษาของเรา ภาษาเราที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้าใจแล้วก็นำไปพิจารณา พิจารณาให้เห็นองค์ธรรมนั้นๆตามความเป็นจริง ติรัจฉานวิชาหรือเดรัจฉานวิชา ตถาคตและภิกษุในธรรมวินัยเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพ ด้วยติรัจฉานวิชาหรือเดรัจฉานวิชา ในการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรา การไปมาการเดินทาง ก็ต้องมีเส้นทาง เอาเป็นว่าเส้นทางนี้เราสัญจร รถวิ่งไปมาเป็นประจำ เดินรถ รถวิ่ง เดินเท้า ทางเส้นนี้เป็นประจำทุกวัน แต่มาวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์ เหล็กกั้น กรวย หรืออุปกรณ์อื่นใด มาวางกั้น ขวางไว้ ห้ามผ่าน รถห้ามผ่าน ห้ามคนเดินผ่าน จากที่เคยไปมาได้ แต่ตอนนี้มีสิ่งกีดขวางไปไม่ได้ การไปมาไม่ได้ทั้งคนทั้งรถอย่างนี้ ก็เข้าใจกันว่าไปไม่ได้ เพราะมีสิ่งกีดขวาง ติรัจฉานวิชาหรือเดรัจฉานวิชา เราเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่กายนี้รูปนี้คือมหาภูตะ มหาภูตะมีได้อยู่ได้ก็ด้วยอาหาร อาหารในความเป็นจริง ความเป็นจริงของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คือต้องทำงาน ต้องทำมาหากินเลี้ยงชีวิต เลี้ยงชีวิตเพื่อตนเองและคนในครอบครัว บางครั้งการทำงานก็เพื่อความร่ำรวย การทำมาหากินของมนุษย์หลากหลายอาชีพ ตามเหตุปัจจัยของคนคนนั้น การทำมาหากินติรัจฉานวิชาเป็นอาชีพ เป็นการทำมาหากินของมนุษย์ แปลว่าติรัจฉานวิชาคืออาชีพของมนุษย์ที่ต้องทำมาหากิน ติรัจฉานวิชาอาชีพเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งกีดขวางสำหรับมนุษย์ ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่กรวยที่ขวางถนนเอาไว้ ติรัจฉานวิชาอาชีพเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งกีดขวางสำหรับมนุษย์ ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่กรวย ที่ขวางทางเอาไว้ ติรัจฉานวิชา ไม่ใช่กีดขวางขัดขวางสำหรับมนุษย์ แต่เป็นการทำมาหากินของมนุษย์ตาดำๆนี่แหละ ที่ต้องทำมาหากินไปตลอดชีวิต แต่ว่าติรัจฉานวิชาเหล่านี้ ตถาคตและภิกษุในธรรมวินัยเว้นขาด คือไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องเพราะว่าไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน หากจะกล่าวว่าติรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชา เป็นสิ่งกีดขวาง ขวางกั้น ก็คงใช้สำหรับภิกษุ เพราะถ้าภิกษุยังเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ ก็เป็นการปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สำหรับมนุษย์ต้องเกี่ยวข้อง ต้องทำกินเพื่อเลี้ยงชีวิต ไม่ทำก็อดตาย นั่นก็แปลว่าติรัจฉานวิชาไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งเลวร้าย เป็นเรื่องน่ารังเกียจ แต่เป็นการนำภาษาทางโลกมาสื่อให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของมนุษย์ มนุษย์ที่ยังต้องทำมาหากิน ส่วนภิกษุนั้นไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพเหล่านี้ ถ้าภิกษุยังเกี่ยวข้อง นี่แหละเป็นหนทางที่ปิดกั้น ขวางกั้น มรรคผลนิพพาน ขวางกั้นปิดกั้น หนทางเอาไว้ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ กับติรัจฉานวิชาเป็นการนำภาษาทางโลก มาสื่อมาอธิบายมาจำแนก แต่ว่าสัตว์ผู้มีอวิชชา มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ มีองค์ธรรมที่สลับซับซ้อนกว่า มีองค์ธรรมที่จำแนกในหลายบท แต่บทนั้นกลับกลายเป็นว่า เป็นองค์ธรรมบทเดียวกัน เช่นว่ามหาสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิตธรรม ขณะที่ขันธ์ห้า มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่โดยที่สุดแล้วเป็นองค์ธรรมบทเดียวกัน บทที่ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เหตุเพียงเท่านี้ พอทีเดียว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอเพื่อจะคลายกำหนัด พอเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ เมื่อสติปัฏฐานทรงตรัสว่าเป็นหนทางเอก ทางเอกะ ไม่มีทางอื่น เราก็ต้องจำแนกว่าสังขารทั้งปวง คือธรรมที่อยู่ส่วนไหนของสติปัฏฐาน สัตว์ผู้มีอวิชชาอยู่ส่วนไหนของสติปัฏฐาน หรือว่าจะมีสิ่งอื่นใด ก็จะได้ยกจำแนก เพื่อที่เราจะได้พิจารณาในลำดับต่อไป สาธุ